เอ้า ของใครได้แล้วอ่ะ
ลอง หวนเข้ามาเดี๋ยวนี้พอ
น้ำไม่มีเลยครับพี่น้องน้ำลงหมดแล้ว แล้วเกิดว่าถ้ามันติดแล้วเราก็ต้องเดินลงเอาเหรอใช่ไหม
มาดิ
ก็ลากขึ้นมานี่แหละ ปลา
เด้อ ไปก่อหิน นี่นะเบ็ดยาวๆนี่ยังน่าจะตีไกลนะดิตา น่าจะ
นี่ยืนเนี่ยยืนข้างบนเนี่ยตา
ไม่
ยืนดิ
ไม่มีเยื่อ ปลากินได้ยังไงเนี่ย
นึกแล้วสายมันหย่อน
เออน่าจะกินอ่ะเมื่อกี้ เห็นอยู่
ตะโกนหรือเปล่าน่าจะตะโกน
เดี๋ยวน้ำกำลังขึ้น
เมื่อกี้อยู่นู่นเนาะแต่ตอนนี้มันขึ้นมาตรงนี้แล้วเมื่อกี้อยู่นู่น
กำลังขึ้นมา
น้ำขึ้นนี่แป๊บเดียวเลย
นี่กลางคืนน่ะสวยเห็นพี่กุ้งถ่ายให้ดูสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยไฟตรงเนี้ย เต็มเลย
ว่ามันจะดึงตะกั่วออกจากต้มก็นานอยู่นะ
<coughs> แล้วทำไมน้ำตรงนู้นมันไม่ลดอ่ะลดเออไม่ลงอ่ะลงแต่เราอยู่นี่ อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ตีไกลเลยดิตา เป็นคันยาวนะ ออกให้หมดเดียวนั่นน่ะ ทำให้เราเบา <laughs> ทำให้เราไม่มีน้ำหนัก ตะกั่วก็ใหญ่อยู่แล้วน่ะ
มัดก้อนเห็นดิ <laughs> ให้มันดัง
ตะกั่วลิต้ามันใหญ่กว่าผม
นี่
มันน่าจะตีได้ไกลคันก็ยาวด้วย
ถ้ามีเงินนะ ทำอย่างนี้นะ
เออ
นั่นน่ะพอลิต้า
เอาเรือมาดูดเนี่ยเอาดินตรงเนี้ยไปตากแล้วก็ขาย
จะ ได้แรง
จะคุ้มไหม
ระวังอย่าให้มันติดนะ
ขาย
เออตากให้มันแห้งแล้วก็ขาย
ไปนู่นเลย ต้า
เว้ย
โอ้
ติดใบไม้นี่น่ะ
เลิกอยู่เลิกอยู่
เนี่ย ติดเหนียวก้อนหน่อยเพราะท่านไปไกลกว่านี้ก็มันเงี้ยออกเบิดเหรอวะ ฮะ
<laughs>
เอาจริงนะใบไม้ร่วงพวกเลยเมื่อกี้นี่
ยังไม่หมดหรอกมันมีอีก
เงียหายแล้วมั้งเงียโดนใบไม้
เนี่ยขึ้นแล้วมั้งโอ้น้ำขึ้นแล้วเนี่ย
เอ้ย
รอปลาดึงอย่างเดียว
เอามะพร้าวลงไปมะพร้าวลูกนึงมาทุบกินหน่อย
ไหนโอ้ น้ำลดหมดแล้วน้ำลงหมดแล้วอะ
ไปที่บ้านแล้วมั้ง
เออ
รอให้มันเป็นทางก่อน
ฮะ
รอให้มันเป็นทาง
เนี่ยเอาปลามาน้ำนี่ละมันบ่ได้
บุกเกี้ยว วันนี้ได้กำลังได้2ตัวนะครับ
เอาสวัสดีพี่น้องก่อน
สวัสดีครับ วันนี้กำลังได้2ตัว
โอ้ โอ้
มาหากินหาอยากคือเก่าครับ มีหยังกะ <laughs> มีหยังกะซอยเสียกันเด้อพี่น้องเด้อได้เด้อบ่ได้ กะเบิ่งเอา ตามที่เห็นนี่แหละครับ
ครับครับ
ดี
<laughs>
โอ้อันนี้มันลึกอยู่นะนี่
โอ้ฝนตกเลยเด้นี่
ฮะ ตกแล้วเหรอ
ฝนลงเม็ดแล้วนี่
โอ้ ตกก็ตกเนาะ
เออตัวเล็ก
ฮะ
ตัวใหญ่ อ้าวที่มันขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นอย่างนั้น
คืนแล้วแต่ยังไม่ถึง
เนี่ยฝังไม่กินหรอมั้ง
กินแล้ว
ขยับเงียบกันเพราะว่า ซัดซัดแล้วดินผมเหยื่อ
อ๋อ โอ้ มาดูลูกพี่กุ้งเขากำลังนี่ไงโอ้มีเรียบร้อยทุกอย่างเลยครับ
เดี๋ยวหาหินหล่อง
โอ้ได้ไกลอยู่
นะ
เอาอะไรนะ
หาหิน
มา
เป็นแผล
จะยางแล้วครับ
บ่ให้มันเอียงไปเอียงมา
มาเด้อมาเด้อ โอ้โหนี่อันนี้ไกลอันนี้ไกลกว่าเพื่อนแน่นี้
<laughs> ได้แน่นอน
รับรองถ้าปลากินก็กินอันนี้แหละตัวคนไอ้ตัวแรกเลยคันแรกเลย
เฮ้ยเรือก็มาใส่อะไรเนี่ยมาเอาอะไรเนี่ย โด
ตกตกมาตรงมาทางกอเวทางกอเวทางรถมา
<laughs> วับ วับ วุบ โอ้ได้กินแน่นอนแล้วพี่ วางดีๆวางดีๆได้กินแน่นอนครับ
มัน
นี่มันอยู่นี่นี่ <laughs> มันอยู่นี่มันอยู่นี่
โอ้ เคลียร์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 เลยเคลียร์เลย เคลียร์เลยเคลียร์ เคลียร์เลยเคลียร์เคลียร์ผ่านเข้าบ้าน เคลียร์เคลียร์เลยเคลียร์เลย
อืม
เนี่ยสุดยอดเลย
ใส่เลย
เดี๋ยว เอาไหม
ทำไมไม่เอามาหาตัว
ไปยังไงวะ
<laughs>
ไปอย่างนี้เนาะ
เออ
จะกินหมดวะหาตัว
<laughs>
ไอพี่กุ้งทำไมอย่างนี้ดิ มันก็เหมือน
ไม่หางมันไม่สุดไง หางมันไม่สุด
เนี่ยไม้ดูดิอย่างนี้ดิเอาอย่างนี้ดิเออมันก็อยู่ข้างบนไฟ ยังไง
เอาท้องมันลงก่อน เพราะว่า
โอ้
อันเนี้ยตัวเนี้ยตัวได้เมื่อคืนนี่นะ
เหรอ
ใช่
ครับ
ดูหัวก็ดีแล้วก็ดูแล้ว ก็
ตัวที่ได้มันคือ
นี่เรา เป็นคนขุด
อย่างนี้เนาะ
นี่มีข้าวเหนียวมาพร้อมด้วยครับข้าวเหนียว เอาน้ำจิ้มทำยังอะ
มี
ทำแล้วเหรอ
น้ำจิ้มก็ตกมา
โอ้มีข้าวมาด้วยครับ อืม <laughs> เดินกลับบ้าน เสียเวลากลับบ้าน เออง่วงนอนพี่น้องเอ้ย กี่โมงแล้วเนี่ย กรุงเทพกรุงเทพ เอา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 ได้แล้ว ได้แล้วนู่น
ไม่เป็นไร
ได้แล้วได้ <laughs> ได้แล้ว เออเออมานมานมาน
ได้ที่ไหนอ่ะ
ฮะ
โอ้ยขาดได้ยังไงวะ
โอ้ ตายตายเกือบได้แล้วเมื่อกี้
กำลังจะถ่ายเอ้ยไม่ได้ถ่ายเลย กำลังจะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปก็ได้ปลาแล้ว
เออ
เกือบหน้าแตกเลย
<laughs> อ๋อเมื่อกี้เสียงดังเนาะ
โอ้มันดึงเนี่ยเมื่อกี้
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีน้ำใจแล้ว
ไม่น้ำมันคืนแล้วไงเมื่อกี้น้ำอยู่นู้นเมื่อกี้นู่น ตอนนี้น้ำคืนแล้ว โอ้ยเกือบได้แล้วพี่น้องเมื่อกี้
ไหนล่ะมีถ่ายตรงไหนวะ
ฮะ
นี่ใช่ไหม
นั่นถ่ายอะไร
ถ่ายคลิป
ฮะ
เห็นไหม
YouTube ไหม
ไม่ใช่ เปิดกล้อง
นี่ไลฟ์สดนี่ เนี่ยนะ
ไม่ไลฟ์สดเลยเหรอ
อันนั้นไลฟ์สดนี่เออ
ไลฟ์สดเลยครับ
ใช่ ก็กดยังอ่ะ
ยัง ยังไม่ถ่าย
ถ่ายเลย
กูเลยเอาแล้ว
โอ้ยเกือบได้แล้ว อ่ะ ให้พี่น้องมาดูตรงนี้ก่อนอันนี้ได้กินแน่นอนนี่
โอ้ไฟ
ตัว อันนี้มีแล้วครับ
นี่ดาราโทรศัพท์หมดเลยครับพี่น้องถ่ายทุกๆคนเลย เขาเป็นยูทูบเบอร์ นี่คนนี้ติ๊กต็อกเบอร์
เอา
โอ้ถ่ายให้สวยๆนะเออ
ทีมงาน
จะได้ ส่งให้สาวๆดู ว่าวันนี้ได้สองตัวมาเอามาจากตู้เย็น
เมื่อกี้มันดึงเนาะ
ดึง
ตึ๊ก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 เลย วัดไม่ติด
เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วเกือบ
เมื่อกี้น่าจะล้อก่อน
เออเนาะ
เอ็งรีบเกินไปวะ
เฮ้ยไม่นานแล้วนั่นน่ะเมื่อกี้กินมัน ผมว่าถ้าเมื่อกี้ได้นะตัวใหญ่แน่เลย ตัวใหญ่จริง
เดี๋ยวบางทีหลานเรามาเนี่ย
ๆฮะ
ส่งให้หลานดูก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
200 คนครับ
<laughs> เออ
สวัสดีครับคนดูเข้ามาตอนนี้200 คน
200 คนเลยเหรอครับโอ้โหก็ ยินดีด้วยครับ
สวัสดีด้วยครับ
ยินดียินดี ที่คนมารับชมเยอะ
พี่น้องของผม200 คน
ๆ <laughs> จริงเหรอ
สวัสดีครับ
<laughs> ทำไมหารอย่างเนี้ยก็กดอย่างนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยกดอย่างนี้นะเออนี่ก็ได้ กดอย่างนี้ก็ได้
ไปตอนนี้
อ้าวมีคนโทรมาแล้ว
หลานจะมาไหม
มาบอกกิน
หลับเลยหลับเลย
โอ้ มาบอกมาบอก เจริญนครซอย49
เจริญนครเจริญนครซอย49ดูพี่น้องดูคนยูทูบเบอร์ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้เขาด้วย
สวัสดีพี่น้อง200 คน200 กว่าท่าน สวัสดีแม่
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
200 กว่าคน
โอ้ ครับครับสวัสดีครับ
200 คน
ผม800คนนู่น
ไหน
สุดซอยเด้อเดี๋ยวสิไปรับเอา
800แล้วเหรอ8 คนเหรอ
<laughs> ใน YouTube นะ
ไลฟ์ยูทูบเหรอ
เออ
นี่ปลาย่าง
เอ้า นี่
พี่ก็ได้ซื้อแต่ข้าวเหนียวมา
โอ้
ทีมงาน
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มากินด้วยกันครับ
มามา
มาบ่มาบ่ มาบ่
ปลาคือบ่กิน
มาก็โทรมาเด้อ
น้ำคือนั่นคือ
แล้วเขารู้เขามา
เขาไม่ได้ซอย
เขา
ซอยเดี๋ยว มาสอบไปเอา
เขามาก็ไม่รู้หรอกว่ามาข้ามมาตรงนี้ได้ไง
โอ้มันชิงช้าสวรรค์
ฮะ
พาไปชิงช้า
ไหนไหนตรงไหน นี่เหรอ
ชิงช้ายักษ์
นี่
ชิงช้ายักษ์ ข้างบนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยครับ
สถานที่ท่องเที่ยว มีคนมาเที่ยวเยอะ
นี่น้ำมันขึ้นอยู่น้ำขึ้น
น้ำขึ้นแล้ว
มันยางรถ
ขึ้นแล้ว แล้วก็
ดูยางรถ
ปลาดุกกำลังจะสุกไปเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวไม่นานก็
สวัสดีท่านผู้ชม 1,000 คน
ครับว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> 1,000 คนแล้ว โอ้ยินดีครับ ยินดีมากมากๆครับ จะได้มีคนมาดูเยอะ
อยู่แต่ในห้องไรกะเมื่อยนอน
อ่า
มาหากินหาอยาก
ๆ ชื่ออะไรนะเพจชื่ออะไรนะลูกพี่บอกหน่อยเฟซบุ๊กชื่ออะไรนะ
อัศดาวุฒิเหลืองสุนทร
อัศดาวุฒิ
เหลืองสุนทร
เหลืองสุนทรครับ
ดาราช่อง 7
อะไร เดี๋ยวช่วยกดติดตามเขาด้วย
ก็อัศดาวุฒิเหลืองสุนทรก็ดาราช่อง 7
ดาราช่อง 7ด้วย โอ้โห
ช่อง 7
ถ้าอย่างนั้นก็มีคนดูเยอะนี่
สวัสดีครับ 3,000 คน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ทำไมได้เยอะขนาดนี้ครับแป๊บเดียวก็ได้3-4 พันคนแล้ว โอ้โห แสดงว่าเขาสนใจเรามากเลยอ่ะ
ตกปลา
ไม่ว่า
ปลาเขาได้กินใช่ไหม
ไม่ว่าเราทำอะไรอยู่ เรากินข้าวเราอาบน้ำเขาก็สนใจเขาก็มาดูเราอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับเหลือ 1,000 คนไม่เป็นไร
อ้าวไม่เป็นไรโอ้โย
โอ้เดี๋ยวได้ปลาด้วยครับได้ปลาก่อน
เฮ้ยไอเรือเท่าไหร่อ่ะนั่งเรือนี่เท่าไหร่อะฮะกดออกอะไร กด
ปลาไม่กินนี่ไปเอาเบ็ดมาเงียไป
ลูกพี่ถ้าเรากดอึทำไงอะ
เข้าไหมนี่มันนะครับ
เราต้องขึ้นขึ้นเลย
คนข้างบนนู่น
ไม่ใช่
เออใช่ เมื่อกี้ก็นั่นเมื่อกี้ก็กดเสร็จสิ้นนี่เสร็จสิ้นก็เลิก
นี่ใช่ไหม โพสเลยนะ คลิปด้วยโอ้โหใส่เข้าไปมั่วๆซั่วคนก็ดู
สองคลิปเลยอย่างนั้นนะ อุ้ยทำให้แดงดีมากเลยนะ
เอา เดี๋ยว ดันมา
ช่างมัน
จับตัวใหญ่ก่อน
ตัวนี้สงสัยต
ตัวใหญ่มันยังไม่แห้งนี่
ัวหนึ่งนี้ได้1 กิโลไหมนะ
เดี๋ยว
ติดเหรอ
ได้7 ขีด
ติดได้ไงวะ
ใหญ่ ได้7 ขีดเนาะ
นี่แหละปลามันยังไม่เย็นโอ้ย
โอ้ยมีแต่7 ขีดแล้วก็โลกว่าแล้วนี่
เหรอตัวหนึ่งนะ
ตัวละโลตัวละโลแล้วน่ะ
โอ้ใหญ่มากเลย
เดี๋ยวจ้ะ
ไม่มีเสียง
ก็คลิปสั้นไม่มีเสียงถูกแล้ว อย่างนี้แหละ คลิปยาวมีคลิปสั้นไม่มีเขาอัปเดตมาใหม่
เขาหินมันมุมสูงเกินไป
ไม่สูงดอกพอดีแล้ว แต่กลัวมันต่ำนั่นแหละ
จริงๆอ่ะเขาไอเฟซ
แล้วมันเรากดขึ้นมาเราจะกดออกมันให้ละทิ้งกับแก้ไขอะไร
ไฟมันแรงนะเนี่ย
แก้ไขไม่มี
ทิ้งเหรอ
ถ้าทิ้งลบอย่างเดียว
แล้วกดออกอ่ะทีนี้ออก
เนี่ยก็ถัดไปนี่
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
อ๋อพี่ไม่อยากโพสใช่ไหม
อ๋อไม่เป็นไรนะ
ไม่อยากโพสพี่ก็กดตรงเนี้ยกดตรงนี้ก็ปัดออกเลยแล้วก็ปัดไปข้างบนไป แล้วก็ไปแล้ว
กินมา
น้ำขึ้นแล้วเว้ย
น้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้ว
เนี่ยท่วมจะท่วมยางรถแล้วนะ
เรือกำลังเดินทางไปแล้วครับพี่น้องไม่รู้จะไปทางไหน วันนี้มาหลายคนอยู่ครับ วันนั้นน่ะมาแค่2 คนเอง3 คนตอนนี้มา4 คน ไอ้แถวนี้มันมีแต่ ปลาหมดเลยนะครับดูนี่ มีต้นไม้เยอะแยะ ที่ดินมันว่างตรงนี้เนี่ยตรงนี้โรงแรมนะครับตรงโรงแรมนะ ครับไม่เป็นไร
ข้างในตกปลากัน
โรงแรมตรงนี้เขาเรียกว่าเจริญนครซอย49ใช่49เจริญนคร นี่ มาสดตรงนี้ก็แม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่
โอ้โหหลับตามันขึ้น
ไหนอ่ะโอ้นู่น เยอะมากเลยครับ อันนี้สะพานกรุงเทพนะครับนั่นน่ะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูสะพานกรุงเทพ เนี่ยสะพานกรุงเทพ สะพานกรุงเทพ
ขึ้น ว่าไงขึ้น ร่างหัว
อะไรนะ
น้ำบ่อาบ
น้ำบ่อาบ เสียกรุงทุนเยอะ หลวงพี่โยนใหม่นี่ โยนตีให้มันได้ไกลหน่อย
เงียบคนหัวเงียบคนนี้
พี่กุ้งน้ำจิ้มทำหรือยังอ่ะ มีแล้วเหรอ วับถึงไหน
ได้แน่นอน เดี๋ยว
โอ้ นู่น โอมหาสะเซน หาสะเซน หาสะเซน แห้ง ไม่ใช่ลูกพี่ว่าอะไรนะ องค์อิง องค์อิงเพียงนี่ <laughs> จะได้ปลาเยอะๆ <laughs> เออ โอ้ อ่ะ ตีเลย เดี๋ยวดู
เนี่ยจะจอดตรงนู้นเลย
อ๋อ หนึ่ง หนึ่ง สอง โจ้ยไงเลยจ้ะ อุ้ย อ๋อ วับ ถึงไหน นู่น โอ้ ได้กินแน่นอน ได้กินแน่นอน ได้กินแน่นอน
ดูนะ เวลาตีเบ็ดดูนะ เพราะว่าตะกั่วอยู่หั่นเสียหลายเม็ดเลย ไปนั่งตกอยู่หั่นแป๊บเดียว 4 เม็ดนี่
เหรอ
กับรากไม้นั่นยาง
พูดเขาเรื่อยๆ
ตัดรากไม้
เขาเอาหินที่ไหนมานะ ใหญ่ๆ นะ
ภูเขาหมดเลย
กั้นอยู่ที่ ให้น้ำมันออก
ได้กินแน่เลย
เอาผมไปใส่ปลาอีหลีเลยสองตัว
<laughs> ผมว่าเอากระสอบมาใส่ปลา
อ๋อ เอาถุงมาใส่ปลาด้วยนะ
เดี๋ยวก็ได้
ถุงมาใส่ปลาทุกสองตัว
อืม
ปวดขา
ตรงใต้สะพานตรงไหน นี่มันมีใหม่
มีน้ำมันอีกก็ได้กิน
ฮะ เนี่ยถ้านามาถึงเนี่ยเราไม่ต้องโยนไกลหรอก
อืม
นามาถึงนี้
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ โอ้ไอเรือนั้นมันวิ่งไปวิ่งมาทำไมอ่ะ
เรียสาร โรงแรม
อ๋อ เหมาวันละเท่าไหร่ถามเขาดิ เชื่อเหมาไปพัทยาหน่อย
เอาไปปอยเปตเลย
อ๋อไม่ถึงหรอก
เกาะสอง ไปนู่น
ไปพัทยา
ไปปวดนู่นไปบ้านนู่น
เออถ้าไปกัมปอตได้อยู่
สักเดือนหนึ่งก็ถึงมั้งเดือนเนี้ย
อะไรเดือนนึงไม่ถึง อาทิตย์นึงถึงแล้วไม่ถึงอาทิตย์หรอก เขาแค่นี้เขานั่งเฉยๆเนี่ยเขาไม่ได้ไม่มีอะไรกินนะเนี่ย ไม่ได้มีกับข้าวมีน้ำอะไรกินเลยมานั่งเฉยๆดูเอ้า โอ้ พรุ่งนี้หยุดอีกเหรอ พรุ่งนี้วันจันทร์หยุดอีกโอ้โหสบายเลยครับพี่น้อง หยุด3 วันนะเสาร์อาทิตย์จันทร์ โอ้ขอบคุณครับมีคนดู18กว่าคนโอ้ยขอบคุณมากมากครับ ปวดอึ เอาพี่น้องพี่น้องพี่น้องแค่นี้ก่อนนะผมปวดอึมากเลยครับครับครับขอบคุณครับโอ้โหขอโทษด้วยครับ นี่ข้างหลังมีคนดูอยู่ อ๋อบายบายครับเดี๋ยววันหลังเจอกันครับโอ้ปวดอึมากเลยครับ